สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับมาพบกันใน part 3นะครับ ของ Araha The Curse of Yieun Island นะครับ และแล้วนะครับผมก็ถูก reset ตำแหน่งกลับมาอยู่ตรงทางเข้าเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้ทำไมนะครับ เหมือนจะรู้สึกว่า เกมอยากจะให้เราเล่นแบบรวดเดียวจบหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ พอ save แล้วเราพักเกมไว้นะครับ ออกมาแล้วเข้าไปใหม่เนี่ย มันกลับกลายเป็นว่ามันกลับมาอยู่ในที่ที่เป็นทางเข้าแรกเลยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าเมื่อวานผมได้ของอะไรมานะฮะ เมื่อวานผมได้ กบนะครับ มีกบ แล้วก็กระดิ่ง เอาไว้สั่นเพื่อ เขาเรียกว่าอะไรอะทำให้ ผีนั้นสับสนนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันใช้ยังไงนะครับ ผมยังไม่เจอเป็นตัวเป็นตนนะครับ ยังไม่เจอเป็นรูปเป็นร่างสักทีนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมมีลางสังหรณ์ว่า อาจจะ เจอแน่ๆนะครับ อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อวานเนี่ยผมเจอ ไอเทมที่เป็นกบเนาะ แล้วตรงใต้ตัวของกบเนี่ยมันมีสัญลักษณ์ขึ้นว่า TJ-92 หรือเปล่านะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวนะผมขอดูก่อน อันนี้กระดิ่ง ผมไม่รู้ว่ามันเอาออกมาใช้ยังไงอ่ะ ซึ่งมันไม่รู้ว่ากดเลือกยังไงอะนะครับ อ่ะ ไป ผมจะขอย้อนกลับไปดูตรงห้องสำนักงานผู้อำนวยการโรงพยาบาลก่อนนะครับ ที่เขามีกล่องเซฟ ที่มันใส่รหัสนะฮะ เผื่อว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ไป แบตเตอรี่ ไฟฉายเราหมดแล้วนะ แต่ทำไมมันยังเปิดได้อยู่ หรือว่าอีกนิดนึงมันก็จะหมดหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ ถ้าเราใช้กล้อง แล้วกล้องมันสามารถเปลี่ยนโหมดเป็น Night Vision ได้ปะ เปลี่ยนโหมดไม่ได้นะครับ มันเห็นชัดสุดแค่นี้เองอะ ผมจะต้องเดินทะลุ ไปทางนี้ อุ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เบอร์2นะครับ อ๋อ นี่คือการสั่น โอ้ย โคตรน่ากลัวเลยอะ เข้าห้องก่อน ตู้เซฟ มันทำอะไรได้ไหม มันต้องใส่รหัสอย่างเดียวเหรอ ลองเอารหัสเมื่อวานใส่ดู Error ลองนี้สิ Error Error นะครับ โอเค ผมว่าตอนนี้มันอาจจะต้องไปที่บนชั้น2โอ้ย โอ้ย เพลงอย่าเพิ่งดัง ผมจะออกด้านนอก ไปตรงข้างหน้าดีกว่า เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้มันยังมีให้เก็บอีกไหม โอเค เก็บเทียนมา นะฮะ ตรงนี้มันจะเป็นเลขอะไรหรือเปล่าเนาะเดินไปสั่นไป เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ในกล้องเห็นน่ะ เอาละสิ เฮ้ย โอ้ย อะไรวะ แล้วก็หายไปแล้วนะครับ กระดิ่งนี่มีจำนวนด้วยนะครับ ผมเหลืออีก2โอ้โห การใช้กล้องนี่ <sighs> รู้สึกว่า มันสะเทือนใจ สะเทือนใจอย่างมากเลยฮะ เดี๋ยวนะ ตอนนี้ทางนี้ทางลงใช่ไหม ทางลงข้างล่าง ผมควรจะลงก่อนดีไหมอะ จะขึ้น เพราะข้างล่างเป็นที่จัดงานศพ ส่วนข้างบนทางขึ้นเป็นอาคาร ของโรงพยาบาล ที่จัดงานศพเหรอ โอเค โห มืด กล้องไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ ลงมาข้างล่าง โอ้โห มีห้องดับจิตด้วย เอาละครับ ไปไม่ได้ นะฮะ สงสัยบังคับขึ้นแน่ๆ โอ้โห เดี๋ยวนะ แบตหมดไปขีดหนึ่งแล้ว เปิดไม่ได้ อ้าว แล้วไงอะ ผมจำได้ว่าในนี้มันมีถ่านอยู่ในวันแรกที่เรามา ข้างในนี้ ไม่มี มีไหม ข้างใต้นี้ล่ะ ใช่ไหม เป็นเทียน โอ้ คือกล้องเนี่ยครับ มันสามารถเห็นสิ่ง ที่เรามองไม่เห็นได้นะครับ กล้องเนี่ย โอ้ย แล้วตรงไหนที่เราควรจะไป เพราะเมื่อวาน เพราะว่า part ที่แล้วเนี่ยเราไปมาหมดแล้วนะครับ เมื่อกี้ลงข้างล่างก็ไปต่อไม่ได้ ขึ้นข้างบนก็เปิดประตูไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวนะ ตรงนี้ก็หายไปแล้วนะครับ ตรงนี้มีรอยเท้า โอ้โห โอ้โห แบตเตอรี่ เมื่อวานมีอยู่ ห้องหนึ่งที่เราเข้าไม่ได้นะครับ ตรงร้านขายยา เดี๋ยวนะผมจะลองเข้าอีกทีหนึ่ง ตูนี้ เข้าไม่ได้ครับ เก็บแบตเตอรี่ก่อน โอเค ห้องนี้เมื่อวาน part ที่แล้วมีเทียน หรือมีแบตเตอรี่อยู่ หรือเปล่าวะ ปิดประตูก่อน ไม่มีอะไรให้เลย เข้าไม่ได้ ห้องซักรีดไปแล้ว นะฮะ ห้อง T2 แล้วเราจะไปตรงไหนดีเนี่ย เดี๋ยวนะ โอเค เปลี่ยนแบตเตอรี่เหรอ เปลี่ยนยังไงอะ เปลี่ยนยังไง การเปลี่ยนแบตเตอรี่กล้องวิดีโอกดปุ่ม4โอเค อย่าเพิ่งหมดนะ รอยเท้ามันเข้าไปในนี้ แล้วก็เข้าไปในนี้ก็มี ตรงนั้นน่าจะเป็นเทียนนะครับ เมื่อวานเราเจอเสียงกรี๊ดตรงนี้ เอา แม่ประตู โอ้ โคตรลุ้นเลย ในนี้เราใช้กล้องดูหรือยัง
환자분,
เอ๊ะ
저 술 어디서 난 겁니까?
คุณครับ คุณไปเอาเหล้ามาจากไหน
우리 병원에는 술 팔 지 않는 걸로
คุณไม่รู้หรือว่าโรงพยาบาลของเราไม่อนุญาตให้เอาเหล้าเข้ามา
술 이리 주십시오.
เอามาให้ผมซะ เอาอีกแล้ว ผมไม่ได้จะมา กินเหล้าที่นี่นะ ตอนที่คุณโอขอเหล้าจากผม ผมก็ไปซื้อเหล้าขาวจากร้านขายของชำใกล้ๆ แล้วใส่กระเป๋าให้เขาไป คุณโอไม่ได้แม้แต่ขอบคุณผมเลย เขายิ้มเหมือนเด็กน้อยและกลืนเหล้าขาวลงไป ด้วยความรังเกียจผมแนะนำให้เขาเปลี่ยนศาสนา แล้วกลายเป็นคนใหม่ คุณโอหน้าแดงแล้วตะคอกใส่ผม ว่าคำพูดของผมทำให้เหล้ารสชาติเสียหมด 26 พฤษภาคม 1997 ผู้ช่วยผู้อำนวยการซอยมินโฮ เอ๊ คุณซอยมินโฮอีกแล้ว คุณซอย เดี๋ยวนะ ผมไม่อยากจะมาซอยอะไรแถวนี้นะ ขวดเหล้า ผมว่าเนี่ยมันอยู่ แถวนี้แน่ๆเลยอะ นะ ห้องนี้ไม่มีประตูโทนโดนถอดออก ที่เขย่าเว้ยเฮ้ย เอาอีกแล้ว ไป ห้องด้านนี้ ห้องนี้ล่ะ มีอะไรไหม ไม่มีอะไรนะครับ โอเค ห้องฝั่งตรงข้าม ถึงกับถอนหายใจแบตหมดไปหนึ่งก้อน ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร เอาละ อ่ะ ผมจะเอา กล้องไปส่องตรงทางนี้สักหน่อย เมื่อวานส่องไปหรือยังนะ ผมไม่แน่ใจ ไม่เจออะไร ฝั่งด้านนี้ก็ไม่มี โอเค ห้องบำบัด ห้องบำบัด ม่านปิดนี่มัน ลุ้นดีเหลือเกิน นี้เราดูไปแล้วหรือเปล่า มีลายนิ้วมือ มีลายนิ้วมืออยู่ที่บัตร มีลายนิ้วมืออยู่ที่บัตร เฮ้ย หมดไวเกิน ขอแบตเตอรี่หน่อย โอเค ไม่มีอะไรนะครับ เอ๊ะ มันเป็นทางนี้ที่เรายังไม่ เราเดินผ่านไปซะอย่างนั้นนะครับ เอาละสิ มีใยแมงมุม 1F ตรงฝ้าเพดานนะครับ มันอยู่ตรงไหนกันล่ะ แล้วก็ชั้น 2F ตรงรูป 1F มีป้าย เป็นภาษาเกาหลีนะครับ ผมต้องมองหาพวกนี้แน่ๆเลยอะ อันนี้อะไรวะ กระจกเหรอ โอ้โห ฉันได้รับของชำร่วย ของชำร่วยแล้ววะ เฮ้ย นี่มันของของหญิงคนนั้นในห้อง 215 หรือเปล่า ที่เขาทำหาย วันที่ถ่าย 17 กันยายน 1994 ข้างๆเป็นลิปสติกปะวะ เดี๋ยวนะ ผมขอดูของก่อน เรามีกระจก แล้วเมื่อกี้เราได้เบาะแสเป็นตรงฝ้าเพดานอะ แล้วผมจะรู้ได้ไงอะ เรียกว่าต้องเดินสุ่มเอาเลยนะเนี่ย เดินดูตามห้องเลยเหรอ ห้องนี้ล่ะ ไม่มี ห้องไหนที่มันมีป้าย เอ๊ะ นี่ไง อ๋อ นี่อันที่หนึ่งที่เมื่อกี้เราเจอ คนที่ห้อยอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวนะ โอ้โห แล้วมันไปหยิบไม่ได้ด้วยดิ มันหยิบติดตัวมาไม่ได้ ป้าตรงนี้ไม่มีรู เดี๋ยวผมขอดูอีกทีนึง ชั้นหนึ่งเหมือนจะมีอยู่3หรือเปล่า รูปเพดาน10รูป 10รูปเลยเหรอ ชั้น2แล้วอันบนมันอยู่ตรงไหนวะ โอ้โห ดูยากมากนะครับ แล้วมันไม่ให้เรียงแบบดูทีละรูปได้ด้วยอ่ะ คือ โอ้โห แล้วเดี๋ยวนะ ผมต้องจำเหรอ ห้องนี้ก็ไม่ใช่ โอ้ แล้วต้องไล่ดูทุก อ้าว เทียน แต่เมื่อกี้เราเปิดกล้องไล่ดูทุก ห้องแล้วนะครับ มัน คือถ้าเปิดกล้องแล้วมันต้องเห็นแล้วอะ แต่เมื่อกี้มันก็ไม่มีอะไรนะครับ โอเค ผมจะไป มันจะมีห้องคนไข้อยู่อีก มีห้องคนไข้ด้านลึก มีใยแมงมุม มีใยแมงมุม แต่ฝ้าไม่ได้เป็นรู ฝ้าไม่ได้เป็นรู นี่ฝ้าก็ไม่ได้เป็นรู ห้องน้ำฝ้าก็ไม่ได้เป็นรู นี่มาอย่างก็ตรวจ อาคารเลยนะฮะ ตรวจฝ้า พนักงานตรวจฝ้ามาแล้วฮะ ตรงนี้ก็ไม่มี ไอห้องอาบน้ำนี่ก็ยิ่งไม่มีใหญ่ โอเค ห้องนี้ล่ะ ห้องนี้ก็ไม่มีรู ห้องนี้ก็ไม่มี เอ้ย กุญแจร้านขายยา เอาละสิ ร้านขายยาอยู่ด้านข้างนี่เอง แบตเตอรี่ มีอะไรไหม ที่ผมจะต้อง ระวัง ปิดกล้องสิ นี่รอยเท้านะครับ ก็คือรอยเท้าจากด้านนอกเนี่ย เข้ามาในห้องนี้ เอาละ เอาละ เปลี่ยนแบตก่อน กบเหรอ เอากบมาชั่งน้ำหนัก 328.7 นี่อาจจะเป็นรหัสหรือเปล่าผมว่านะ นี่มันเสียงอะไรเนี่ย เสียงกบหรือเปล่า เก็บกบได้ไหม ปิดไฟก่อน โอ้ย เสียงอะไร กูเตรียมเลย มีเทียน เก็บเทียนมา นี่มีอะไรอีก โอ้ยเสียงอยู่ตรงไหนเนี่ย กูเข้าห้องนี้ก่อน โอ้ย จุดเทียนก่อนแล้วกันครับ นะครับ ก็เอาเป็นว่า part นี้ผมขอตัดจบด้วยประการฉนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราได้กุญแจที่เปิด ร้านขายยานะครับ ซึ่ง เราเนี่ยมีกบอยู่ เอากบที่ได้เนี่ยไปชั่งน้ำหนัก แล้วก็ได้เป็นจำนวนออกมานะครับ ผมคาดว่าน่าจะเป็นเลขรหัส ซึ่งเอาไว้ไปเปิดตรงห้องผู้อำนวยการแน่ๆเลยที่มันเป็นตู้เซฟอะนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่า part หน้าเนี่ย ผมจะเจออะไรที่หนักหน่วง เหมือนเนื้อเรื่องเขาเนี่ยพยายามจะนวดเราไปเรื่อยๆนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยว part หน้ามาดูกันอีกทีนะครับว่าเราจะไป เจออะไรใน ห้องนู้นนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนนะครับที่เข้ามาดู part นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันนะครับ ผมขอไปสงบสติอารมณ์สักครู่นะฮะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะฮะ bye bye นะครับเพื่อนๆ